กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อนเนาะ สบายดี FC ที่ฮักแพงสุผู้สุคน พบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเคยกับช่องน้องเดือน โอ้ย อากาศฮ้อนแฮง ตอนนี้กำลังเคลื่อนศพลงปราสาทพี่น้องเอ้ย คนก็หลายหลาย อยู่ทางด้านหลังเนาะ คนหลายพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศฮ้อนซะเหลือเกิน
<laughs> แดดเนาะ แดดตอนเที่ยง ประมาณบ่ายโมง ตอนนี้ก็ฮ้อนแฮง ขนาดว่ามีสองศพพี่น้องเอ้ย เอาลงมื้อเดียวกันเนาะ บ้านน้องซิโน่คนหนึ่ง บ้านน้องซิโน่ศพหนึ่ง ขอโทษขออภัยพี่น้อง บ้านนาโมงศพหนึ่ง บ้านใกล้กันพี่น้องเอ้ย คนก็เลยบ่ค่อยอยากหลายปานใด ถ้าเป็นวันปกติคนก็สิหลายกว่านี้เนาะ หอนเอาอหลีอลอ งัวตื่นสนั่น เออ งัวนี่ตื่นศพเนาะ ตื่นลงศพ
มันบ่ว่าจะตื่นศพแล้ว คนหลายมันก็ตื่นแล้วเนาะ จักมายังบ่ แม่นละบาดนี้
ตอนนี้ก็กำลังตั้งเอาศพขึ้น เอาศพขึ้นตั้งเนาะ ขอโทษขออภัยที่บ่ได้ถ่ายคลิปพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าอ้ายเพิ่นมักเพลงพี่น้องเอ้ย ก็เลยเปิดเพลง แต่ว่าเพลง
เอาเลย ไอ้เหี้ยนี่
<laughs> แต่ว่าเพลงติดลิขสิทธิ์พี่น้องเอ้ย ก็เลยถ่ายให้เบิ่งบ่ได้ ป๊าด ฮ้อนอ้าวอีหลี ฝนสิบ่ตกบ่
โอ้ย ว่าเคยเอาไว้
อ้าว อันนี้เป็นกองฟอนแม่ใหญ่ด้วน บ่ได้เมี้ยน บ่ได้หยังบ่พ่อเฒ่า
จังเขาเลย เอามาเก็บ
ปานั่นนี่เลยบ่
ปานั่นเลย ผัวเราเลย ผัวเรามา กูเลยมา
แต่ละอันคือเห็นอันเมี้ยน
โอ้ ก็เลยเมียได้ มันจะลวดก็เลยผัวเลยบัด
พอดีมาเฮียงกันเลยเนาะ
กับหมอเนี่ย เพราะเขาวัดนะ เพราะวังเขาวัดแล้วเนาะ
เคนเขาวัดบ่เป็นหยัง มื้อหนึ่ง ใช่ เคนเขาวัดก็ได้ใช้ประโยชน์ เอาไปเคนที่บ่
กระต่าเนี่ย
เอาไปทั้งหมอหน่อยนะ
เอาพอ ก็เอาไปฮอดคนหนึ่งขึ้นมาบัดนี้ ต่อไว้ลูก เออ บัดเดี๋ยวคนยามข่อยสิดึง เจ้าไปเอาใส่ ข่อยสิดึงไล่ไปโลดเด้อ มันยังสำบาย เฮ็ดให้มันละเอียดนี่โลด
จะกอดแล้ว
เฮ็ดมักง่ายอะไรก็บ่ได้ เอาไปแต่คนที่โลด
คนละคู่เนาะ
เออ ของมันเคยนั่นน่ะ นี่เสียคือกัน เขามีแต่ว่าแน่ๆ หลายคนน่ะเว้าเฮ็ด
โอ้ย จะเป็นหยังอีก เอาหน้าอยู่บ่ มึงเอาหน้าอยู่บ่เนี่ย
บ่พอเขาจงไว้น้ำในพอน่ะเออให้แม่จัวจับเออ
ศพของน้าโบ้พี่น้องเอ้ยเสียชีวิตย้อนโรคลมชักเนาะเพิ่นก็หากะอายุ24 ปี เพิ่นก็เป็นโรคนี้มาเกือบ10 กว่าปีแล้วพี่น้องเอ้ย ในที่สุดก็ทนต่อโรคบ่ได้ FC บางคนก็แม่น้องเดือนคือบ่อธิบายคลิปที่แม่น้องเดือนอธิบายกะ บางคนก็บ่เข้าไปเบิ่งเนาะ แม่น้องเดือนก็บ่ได้อธิบายทุกคลิปเนาะเดี๋ยวสิว่าเว้าแต่เรื่องเก่าซ้ำๆหั้นนะ ถ้าบางคนเพิ่นก็ถามว่าเป็นญาติจั่งใดกับแม่น้องเดือน แม่น้องเดือนน่ะเป็นหลานพี่น้อง พ่อใหญ่แบ้พ่อใหญ่เลิศนี่เพิ่นเป็นน้องชายแท้ๆของพ่อใหญ่อ้อมพ่อใหญ่อ้อมน่ะเป็นพ่อของแม่ของแม่น้องเดือน แม่น้องเดือนน่ะเป็นหลานของพ่อใหญ่อ้อม ส่วนน้าโบ้ก็เป็น ลูกชายของพ่อใหญ่เลิศ แม่น้องเดือนฮ้องน้าโบ้ว่าน้าบ่าวเนาะ อันนั้นเป็นพาเวนเนาะ อ้ายเพิ่นบ่ทันได้เมียจักเทื่อพี่น้องเอ้ยย้อนร่างกายเนาะบ่สม ประกอบปานใดกะ เพิ่นก็อยากได้เมียพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังสูตรมงคล สูตรมงคลหรือว่าให้บุญเป็นครั้งสุดท้ายเนาะ
น้องเพิ่นนะที่แท้จริงนะมีอยู่สี่คนลูก พ่อเดียวแม่เดียวนะป้าลุงเอ้ย มีกันอยู่สี่คน
คนนะ
อันไผถือบ้านน่ะ บริ บ้านยายนี่ขาวน่ะ
ไม่ห้องบ่จักด้วยค่ะ
ไปถือแล้วก็สารพยายด้วยคือบทมัง ยายแล้ว
แม่ไม่ชวน
ตอนนี้ก็เป็นพิธีวางพวงพี่น้องเอ้ย หรือว่าพวงมาลาอิหยังหั้นแหละพี่น้อง น้องเดือนก็สิเข้าวางพวง ให้อ้าย <coughs> นั่นเด้บ่ทุกข์บ่โศกเด้ออ้ายเด้อ ขอให้อ้ายไปเกิดสวรรค์ชั้นฟ้าไปเกิดบนดีสมสุข
มาหลอกมาเล่งน้ำอากับน้ำสองไปซับโอ้เอ้ย
ไปเกิดบอนดีสมสุขไปเกิดสวรรค์ชั้นฟ้าอ้ายเอ้ย ญาติพี่น้องเพิ่นนั้น มีสี่คนพ่อเดียวแม่เดียวกันนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นน่ะ เป็นคนที่สามเนาะแล้วก็มีน้องหลาคนหนึ่ง สำหรับลูกพ่อเดียวแม่เดียวกัน น้องมาส่งอ้ายได้ส่ำนี้เด้อ อ้ายไปเกิดบอนดีสมสุขอ้ายเอ้ย เพิ่นก็สิวางเพลิงบัดนี้พี่น้องเอ้ย ทำพิธีวางเพลิง ตอนนี้เพิ่นกำลังสิวางเพลิง อ้าวตักแตน ตักกะแตนไปเห็นตักกะแตนน้ำเฮา นั่นนั่นมันเลยขึ้นหน้าผานะ โอ้ยไฟลูกแห้งๆก่อน
เอาไปเก็บนะไม่ไปไปเก็บ มันห่อนไปก็บอกเขาไปใกล้ ว่านนะพี่ประเชิญ ว่านก็ไปไป
ย้ำอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องตายด้วยโรคลมสัก เพราะว่าแม่น้องเดือนก็ได้ว่าไปทุกคลิปอยู่แต่ว่าบางคนก็น่าสิฟังบ่จบเนาะ เพิ่นเสียชีวิตด้วยโรคลมสัก
แม่น หอยแม่นอยู่นอกเนาะ น่ะหอย
ไปจบไปงามเด้ออ้ายเด้อเมียนต้นเมียนโต
โบเอ้ย ขายขี้หนาได้
เมียนต้นเมียนโตงาม
แม่น เก็บเม็ดมันบ่หลาย น้ำมันมันแพง ถ้าอยากเบิ่งยาย ยาย ตาน้อง
เบิดทุกข์เบิดโศกเบิดพยาโรคาเศร้าเจ็บเศร้าปวดเศร้าทรมานอ้ายเอ้ย อย่าสิถือไปนำพยาแนวบ่รับบ่ดี เป็นเปียเป็นรอยก็ให้ถิ่มไป อย่าสิถือไปนำไปเกิดบน เขาสุกปลาตายบนมีผู้สอกมาหาให้กินผู้อ้ายเอ้ยไปเกิดบน สุขสบาย พ่อก็อยู่เผาเบิ่งลูกครั้งสุดท้ายพี่น้องเอ้ย เบิ่งซองเบิ่ง ไตต้น ลูกไปลำเบิ่งซองเบิ่ง
ลำมึงลูก
<coughs> ลำเบิ่งลูกครั้งสุดท้าย
ไม่เดี๋ยวบ่นอนเนาะ
ยังพระนี่ลงจังเห็นคน จังเห็นศพกึ่งดึงอยู่ บ่ไหม้ง่ายดอก พอดีผิวรวบเลยซ้ำนี่
แล้วคนตายเนาะสิเป็นบ่เจ็บเกินว่าตายเนาะ
สังขารปรุง สัญธรรม ของมนุษย์ โอ้ยจะแม่นเราไปนั่งใกล้พ่อเฒ่าหั้นนะ ถ้าบ่ฮ้อนบ่
เป็นสมมาแบบ
ไฟไหม้อัน
สมตกลง
ธงดาวเทียมน่ะส่งตกลง โอ้ยจะแม่นเราอยู่ใกล้แล้วบ่ฮ้อนบ่พ่อเฒ่า <coughs> คือว่าแล้วอยากเบิ่งลูกเนาะ อยากเบิ่งลูกเทื่อสุดท้ายฮ้อนก็อดเอา <coughs>
เริ่มคิวแล้วได้
แม่นตนแม่นโตเด้ออ้ายเด้อจบๆงามๆ ก็เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดอยู่พี่น้องเอ้ยปิดเองเปิดเองปิดเองเปิดเองอยู่เพลงเพิ่นมักพี่น้องเอ้ย เพลงก็ปิดเองเปิดเองอยู่เพลงเพิ่นมัก แม่น้องเดือนจนบ่ได้ถ่ายคลิปตั้งแต่เฮือนมาฮอดปราสาทเนาะเพิ่นเปิดเพลงมาสุดทาง มากะเคลื่อนศพลงกะ เอาศพลงก็เปิดเพลงหากะปิดคราวเดียวพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นมัก
เปิดเองเพิ่นนี่แหละ
ประตูตั้งไว้ก็เปิดเองปิดเองอยู่เพลงประตูห้องเช่านะพี่น้องเอ้ย
คันเอาไปเพลงไวเนี่ยเพิ่นก็เอางูมาเด้มาเพลงตัวเพิ่นมา
เพลงไปก็กลับมาเองเฮาก็เงิดเด้นะเริ่มเห็นแล้วเด้นะ
เริ่มเห็นแล้ว
น่ะบ่อนไม้ก็อัดนะ
คือบ่เห็นอยู่ข้างในนะ
พานะเดี๋ยวก็คอยลงพาลง ที่เราเห็นน่ะนะคนอันศพนะคะ
ดำๆนะ
หมองไม้กะอัดนะ
โอ้ยเห็นแล้วบัด
นี่แหละ
โอ้ยหำเลย
จ่อยเนาะ
จ่อยอะไรเนาะเนาะเนาะ
จนติดแป้นจำกองพื้น
โอ้ยน้องหำเนาะ เกิดเป็นดีสมสุขเด้อถ้าว่า พญาเพิ่นให้เจ้าทิ้งไปเจ้าอย่าถือไปนำสะไปอะ เพราะว่าเพิ่นเอาผ้าห่มห่อดิ ผ้าห่มบัดผ้าห่มนวมอิหยังมันก็ยังบ่ทันไหม้
โอ้ย ไหมไว้แต่เนาะ เราจ่อยเนาะ
แม่น
อ้ายเพิ่นจ่อย เป็นมาเฮิง
ยังบ่เห็นตัวคน
เมียนโตสำนี่แล้วนะปะ
อืม
พาอันนี้ก็บ่ลงจักเทื่อบังบ่อยากให้เห็น
บังไว้
ยังบ่คุยังบ่ทันกับคุ ใครก็มาคุอันนี้
พื้นยังบ่ได้ไหมจังดิ
หึ
พื้นยังบ่ได้ไหมจังดิ
อยู่กลางน่ะไหม้เนาะแต่ว่าอยู่ขอบยัง
มันตีรถได้อีร้อยตัวกลางน่ะ
อยู่กลางตีนรถบ่
เออ
พี่น้อง
ตีรถได้อันนั้นน่ะ
ตีนรถบ่ไหม้อยู่กลาง
เขาตีนโหลดใส่ได้ข้างกลางนะ
นี่ เห็นบ่พื้นน่ะมันยังบ่ได้ไหมจังดิ
พื้นยังบ่ได้ไหม้ที่
เขาใส่พื้นใหญ่เนาะ
กระดูกมันสิเหลืออยู่บ่คนจะจ่อย
ได้แหละ ดูค่ะ เหลือแต่กระดูก
อืม
เราจ่อยแห้ง
บ่แม่นผ้าห่มนวมบ่ห่อ
ผ้าห่มห่อเด้
โอมน่วม
อ้ายไปเอาผ้าห่มนวมห่อ
เป็นหยัง
มันนั่นไหม
เออ
ผ้าห่มกับเสื้อให้เลาลงค่ะ
ผ้าห่มกับเสื้อเขาบ่ให้เอาลงนำกัน เสื้อผ้าเขาเจ้ายังบ่อยากให้เอาลงเด้อ
ลูกค้าน่ะน้อยๆหนึ่งหั่นน่ะ
อืม
เห็นแต่กระดูก
แล้วตัดมาห่อ
อืม
เราจ่อย เศร้าเจ็บเศร้าทรมานอายเอ้ยไปเกิดบนดีสมสุขไปแล้วไปเกิดสัตว์ได้ก็ชั่วไปนำ เกิดมาสมบูรณ์คือคนอื่นเขาบัดนี้
อุ้ยแหม
บ่ได้ซักผ้า
จ่อยแห้งพี่น้องเอ้ยอายก็จนจำกองพื้น คลิปนี้ก็ลาแล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเดือนเด้อปะลุงแล้วก็กราบขอโทษขออภัยผู้ที่บ่พอใจเนาะ <coughs> หาว่าแม่น้องเดือนหากินกับศพพี่น้องเอ้ย ก็แล้วแต่สิว่าแล้วแต่สิคิดเนาะเพราะว่าหามความคิดไผบ่ได้หั้นนะพี่น้อง บางคนเขาก็เข้ามาเว้ามาด่าเพื่อความสะใจเนาะ ก็แล้วแต่ความสุขของไผมันพี่น้องเอ้ยด่าแล้วมีความสุขก็ ปล่อยให้ด่าไปแม่น้องเดือนก็บ่ถือสาบ่ว่าหยังพี่น้องเอ้ย เฮามีหน้าที่เฮ็ดหยังเฮาก็เฮ็ดไป เฮาไปซอยเวียกซอยงานไสเฮาก็ถ่ายคลิปอยู่หั้นเฮาไปทางใดเฮาก็ถ่ายอยู่หั้นพี่น้องเอ้ย บ่ได้เลือกเนาะ